ศูนย์ศึกษาทั่วไปมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครจัดกิจกรรมบรรยายจุดประกายความคิดสู่การเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ณหอประชุมจามจุรี 1โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมบูรณ์ชาวชายโขงรองอธิการบดีกล่าวเปิดกิจกรรมและอาจารย์วุฒิพงษ์พันธุมนันท์ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนกล่าวรายงานการจัดกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นในวันที่ 7-8 กุมภาพันธ์ 2566 โดยมีรองศาสตราจารย์ดร.ชยาดาสุรวณิชยกุลเจ้าของ Facebook สีกลมและเวชสำอางจากธรรมชาติและคุณธนการศรียานักออกแบบอินโฟกราฟิกและโลโก้เป็นวิทยากรบรรยายซึ่งมีนักศึกษาที่เรียนในรายวิชาศึกษาทั่วไปชั้นปีที่ 1 ถึงปีที่ 4 เข้าร่วมกว่า 1,000 คน ศูนย์ประสานงานอพสท.มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครจัดการฝึกอบรมปฏิบัติการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนหลักสูตร 5 องค์ประกอบงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนรุ่นที่ 1/2566 ในวันที่ 7-10 กุมภาพันธ์ 2566 ณ ห้องประชุมสร้อยสุวรรณาอาคาร 10 มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครโดยในวันแรกมีพิธีเปิดโดยอาจารย์ดร.อุบลศิลป์โพพรมรองอธิการบดีเป็นประธานกล่าวเปิดและอาจารย์จิราพรสุมังคะรองผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานอพสท.มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครกล่าวรายงานจากนั้นเป็นการบรรยายและฝึกปฏิบัติการโดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิโดยมีผู้บริหารคณะครูอาจารย์บุคลากรในสถานศึกษาและหน่วยงานที่ร่วมสนองพระราชดำริในจังหวัดสกลนครนครพนมและมุกดาหารเข้าร่วมการอบรมจำนวน 40 คนจาก 20 หน่วยงาน วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2566 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.พุทธจักรสิทธิ คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ พร้อมด้วยอาจารย์ประจำหลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารทางธุรกิจ และหลักสูตรสารสนเทศศึกษา และการจัดการสื่อดิจิทัล ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ ร่วมกับโรงแรมเดอะมาเจสติกสกลนคร โรงแรมภูพานเพลส และสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เพื่อการสร้างความร่วมมือในการบูรณาการ การระดมและแบ่งปันทรัพยากร และข้อมูลข่าวสาร รวมถึงการดำเนินกิจกรรมร่วมกัน และเรียนรู้ร่วมกัน ณ ห้องประชุมนิพนธ์อินศิลป์ อาคาร 3 มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2566 สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดการประชุมการวิพากษ์รูปแบบเล่มหลักสูตร มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ตามมาตรฐานการอุดมศึกษา พ.ศ. 2565 ณ ห้องประชุมสภานักศึกษาอาคาร 20 โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สมบูรณ์ชาวชายโขง รองอธิการบดีกล่าวเปิดการประชุม และอาจารย์วุฒิพงษ์พันธุมนันท์ ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนกล่าวรายงานและผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.จินดาพร จำรัดเลิศลักษณ์ ผู้อำนวยการสำนักศึกษาทั่วไป มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ในเรื่องของร่างการออกแบบหลักสูตร ตามแนวทางการจัดการศึกษาที่เน้นผลลัพธ์การเรียนรู้ และวิพากษ์ร่างรูปแบบเล่มหลักสูตร มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ตามมาตรฐานการอุดมศึกษา พ.ศ. 2565 ให้แก่อาจารย์ที่เข้าร่วมประชุม คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ลงนามความร่วมมือทางวิชาการกับโรงเรียนผึ่งแดดวิทยาคารจังหวัดมุกดาหาร ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2566 ณ ห้องประชุมสีครามอาคาร 9 ศูนย์วิทยาศาสตร์ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์เพิ่มศักดิ์ยีมิน คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และนายบุญเลี่ยมบุญศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนผึ่งแดดวิทยาคาร เป็นผู้ลงนามในครั้งนี้ พร้อมด้วยผู้บริหารทั้งสองหน่วยงานร่วมในพิธีดังกล่าวซึ่งเป็นความร่วมมือทางวิชาการในด้านการจัดการเรียนการสอน การบริการทางวิชาการ และการถ่ายทอดเทคโนโลยี ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูและนักเรียนที่สนใจทำวิจัยและเผยแพร่ผลงานวิจัย ร่วมกับอาจารย์และบุคลากรของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จากนั้นเป็นการประชุมหารือร่วมกัน มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยสถาบันภาษาศิลปะและวัฒนธรรม ร่วมกับจังหวัดสกลนคร องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร เทศบาลนครสกลนคร การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานนครพนม และวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร จัดงานแถลงข่าวงานมหกรรมมูนมังอีสานครั้งที่ 14 ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2566 ภายใต้ชื่อสกลม่วนซื่น ณ โถงอาคาร 1 มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยบรรยากาศในการจัดงานเริ่มจากการแสดงทางวัฒนธรรม และต่อด้วยการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนในเรื่องของความเป็นมาและความสำคัญของการจัดงาน และสนับสนุนงบประมาณ การมีส่วนร่วมของหน่วยงานที่ร่วมดำเนินการจัดงานดังกล่าว การจัดงานมหกรรมมูนมังอีสานครั้งที่ 14 จัดขึ้นในวันที่ 22-24 กุมภาพันธ์ 2566 ณ บริเวณริมห้วยทราย มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร มีชื่อธีมในการจัดงานคือ สกลม่วนซื่น ภายในงานมีการจัดแสดงประเพณีต่างๆของชาวอีสาน การประชุม การเสวนา และนำเสนอบทความทางวิชาการ การประกวดแข่งขันทักษะทางศิลปะวัฒนธรรมอีสานร่วมสมัย และมีการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์พื้นบ้าน อาหารพื้นบ้าน พืชสมุนไพร นอกจากนี้ยังมีการแสดงจากศิลปินชื่อดัง โดยสามารถดูรายละเอียดได้ที่ www.snru.ac.th วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2566 มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดโครงการนิทรรศการแสดงผลงานการจัดการความรู้ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 SNRU KM Share and Learn 2022 ณ หอประชุมจามจุรี 1 โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริต ชันชิตปรีชา รักษาราชการแทนอธิการบดีกล่าวเปิดโครงการ และศาสตราจารย์ดร.ทศวรรษ ศรีตะวัน รองอธิการบดีด้านวางแผน ยุทธศาสตร์ นวัตกรรม และพันธกิจสากลกล่าวรายงาน จากนั้นเป็นการนำเสนอแนวปฏิบัติที่ดีของ 12 ส่วนราชการในมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร พร้อมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน และบรรยายพิเศษในหัวข้อ ทรัพย์สินทางปัญญาในสถาบันอุดมศึกษา โดยมีอาจารย์และบุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวเป็นจำนวนมาก